สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายกันอีกคลิปค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ ขอบคุณที่ทักทายกัน แสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปวิดีโอนี่
อืม
FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งหันลงคลิปเกี่ยวกับพ่ออชิตะ เปิดเผยรายชื่อ3รายชื่อผู้อยู่เบื้องหลังดราม่า
โอ
ประเด็นต่างๆที่แซะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
้
จากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวอุ๋งอิ๋งเลย คนใกล้ชิดอีหล่าเนี่ย
อืม
อยู่บ่ได้ดอกคือมันต้องออกมาปกป้องลูกแหม
อืม
เหมือนแม่หน่อยเราก็ทนบ่ได้เขาเอิ้นว่าทนบ่ได้บ่แม่นว่าอยู่บ่ได้เอิ้นว่าทนบ่ได้
อืม อืม อืม
เพราะว่าคนที่จะมาว่าให้ลูกเจ้าของจั่งซี้เนี่ย คือเทื่อหนึ่งเทื่อสองเนี่ย มันก็ยังพอทน แต่มาเรื่อยๆ มาบ่เลิกบ่แล้ว คนเฮามันก็ต้องตอบโต้
มันก็เป็นธรรมดานั่นล่ะสาวน้ำยืนลูกผู้ใดผู้ใดก็ต้องปกป้อง
ต้องปกป้อง แม่น
ลูกผู้ใดผู้ใดก็บ่อยากให้คนอื่นมาเว้านั่นเว้านี่
แม่น แม่น
ลูกผู้ใดก็ผู้ใดก็ฮัก
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
พ่ออชิตะคือกัน
อืม อืม
เราในฐานะพ่อฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อืม
ใกล้ชิดดูแลไปนำตลอด
อืม อืมอืม
เมื่อมีคนมาทำแบบนี้
อืม
เราก็ต้องออกมาเว้าออกมาปกป้อง
อืม
เราฮู้เราเห็นหยังเราก็ใส่เลย
ออกมาเว้าเลย
เราออกมาเลยชี้แจงเลย
เออ
บัดนี้พอเฮาลงคลิปนั้นไปเปิดเผย3รายชื่อ
อืมอืม
ที่มักมาสร้างประเด็นเดือดประเด็นดราม่าเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็พอดีลงคลิปไปปั๊บเห็นเราไลฟ์สดอยู่แม่เบิ่งหันเนี่ย
อืม อ้าว เราเป็นหยังอีกบัดตานี้
อีกเรื่องนี้ก็เลยว่า โอ้คนเฮาเนี่ย มีทุกรูปแบบอีหลีพี่น้อง มีทุกรูปแบบอีหลีแล้วหมายถึงไผเนี่ยสาวน้ำยืนก็บ่ฮู้แต่มีจริงเพราะว่าพ่ออชิตะจังได้เว้า
เอาจั่งซี้
ก็คือ
ข้อยสิเปลี่ยนชื่อให้เลา
เป็นหยัง
เป็นพ่ออชนดะ
ชนดะ ชนดะเลยแม่นว่า
<laughs> แม่น
บ่ล่ะถ้าอันใดมันบ่ถูกบ่ควรเราก็ต้องอันนี้
<laughs> เออก็ชนตัวผู้ใดมาบ่ดีมาคิดบ่ดีมาคิดร้ายมาเว้าอันนั้นอันนี้บ่ดีให้ลูกสาวให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งให้แม่น้อยจั่งซี้
ค่ะ ค่ะเราพร้อมบวกหั้นนะ
แม่นบวกเลยชนเลยพ่ออชนดะภูมิชุมแพซั้นเด้อ
โอ้ย ซื้อคือเก่านั่นล่ะเอาจั่งซี้พี่น้องบัดตานี้เราเว้าน่ะเนาะเราเว้าน่ะคือมีผู้ที่เข้ามาใกล้ชิดอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาในหลายๆรูปแบบ
<coughs> อืม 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 อืม
บางคนนี่มาแบบคือมาแบบธุรกิจมาแบบผลประโยชน์จริงๆ
เออ อืม ล้วนๆอืมอ้าว
แม่นมีคนคอมเมนต์เนี่ยแบบว่า มาเสียบกฐินแล้วอยากได้
อยากได้บุญ
มาเสียบกฐินอิหยังก็เพิ่นว่า
อยากได้บุญแล้วก็อยากได้เงินคืน
อยากได้เงินคืน
เอา
ประมาณนี้ คือมีของมาให้อุ๋งอิ๋ง
อืมอืม
เป็นของที่เหมือนกับแบรนด์เนมเหมือนกับอิหยังสิ คือจริงๆอีหล่าอุ๋งอิ๋งผู้ใดให้หยังอีหล่าก็รับ
อืมอืม
ก็รับแม่นบ่แต่คนกลุ่มนี้เนี่ย คือถ้ามาเพื่อธุรกิจมาเพื่อผลประโยชน์จริงๆเนี่ย เขาจะมาในลักษณะแบบว่าซื้อของฝากของต้อนตัดชุดให้โน่นนั่นนี่
มาเหมือนเป็นแฟนคลับแบบ VIP หรือมากกว่า
ใช่
VIP
VVIP
อืม
<laughs> Super VIP ไปเลย
ซึ่ง ซึ่งมันก็มีอีหลีสาวน้ำยืน
มีที่พ่ออชิตะเว้าเนี่ยพ่ออชิตะบอกว่ามาซื้อของให้มานั่นโน่นนี่ ตัดชุดขนาดบ่แม่นเงินเจ้าของก็ยังมีมาแอบอ้างแบบลักษณะประมาณเอาชุดมาให้ถ่ายรูปโชว์ว่าเจ้าของนั่นล่ะจังซี้จริงๆไม่ใช่เงินตัวเอง
อืม คือลักษณะจั่งซี้น่ะเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังข้อยมีน้องคนหนึ่ง
อ่า จ้ะ
เคยแบบ รู้จักหรือว่าเป็นแฟนคลับศิลปินนี่แหละเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
ว่าเป็นแฟนคลับแบบ VIP หรือ VVIP
แม่น
พวกนี้จะ support ตลอด
แม่น
ไม่รู้ล่ะมีเงินไม่มีเงินก็คือลางเทื่อไปงานไปหยังเนี่ยจะ support หรือว่าอยู่ดีๆก็จะ
อืม
support โอนนั่นโอนนี่มาให้ส่งของซื้อของมาให้
อืม
แล้ว
ค่ะ
ก็อยากจะได้แบบก็คือ ศิลปินต้องตามใจเจ้าของเด้อบัดนี้
แม่นฮอดมื้อหนึ่งกลับมาทวงบุญคุณ
แม่นก็คือจะมีไลน์ส่วนตัวมีเบอร์ส่วนตัว
คือ แม่น
ข้อยอยากโทรยามใดเจ้าต้องรับข้อยยามนั้น
แม่น
ต้องเปิดกล้องให้เบิ่ง ต้องคุยกับข้อยตลอดต้องคุยกับข้อยนี่เป็นพิเศษ
แม่น พออาจิตะเว้าว่า ถึงขั้นบังคับให้น้องเปิดกล้องคุยนำน่ะ
นี่ข้อยบ่ได้เว้าเรื่อง VVIP ของอุ๋งอิ๋งผู้นี้เด้ข้อยเว้าถึง
คนอื่น
คนอื่นที่เป็นน่ะนะที่น้องมันเข้าไปสัมผัสมาแม่น
ที่เป็นอ๋อ ที่น้องเขาเจอที่น้องเขาเจอ
นี่เข้าไปแบบก็คือเขา support เขาหยังแบบอู้บูแบบร่ำรวยอู้ฟู่ฟู่ฟ้าเด้แต่ว่าเบื้องหลังเขาบ่ฮู้เด้แต่ว่าคือเห็นแต่กล้อง
แม่น แม่น อืม
คุยกัน
อืม
โทรมาเนี่ย ต้องรับ
อืม
ต้องเปิดกล้องต้องคุย
อืม
ถ้าไม่รับ
อา
ถ้าไม่เปิดกล้องถ้าไม่คุยผิดตับเด้บัดตอนนี้สาวน้ำยืน
อา ผิดตับแล้วการเปิดกล้องลางเทื่อนี่ก็ถ้าไปแอบอ้างทางอื่นน่ะนะไปเฮ็ดอย่างอื่นน่ะนะไปทำเรื่องที่
อืม อุ้ยไปโชว์ที่หลับตอนนี้นี่
ไม่ดีเนี่ยแม่นบ่
นี่นี่เห็นไหมนี่
เหมือนกับไปหลอกลวงคนอื่นต่ออิหยังจั่งซี้นั่นคือน้องที่เป็นศิลปิน
อ่าแมน น้องที่เป็นแฟนคลับเออเป็น FC
ที่เป็น FC แฟ นคลับของศิลปินคนหนึ่งแต่ว่าสำหรับเรื่องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยพ่ออชิตะก็เว้าลักษณะคล้ายๆกันเว้าอีหลีพี่น้องเอ้ย
อืม มันมีทุกวงการเลยบ่แนวนี้
แม่น มีบ่แม่นแค่ตัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งแม้กระทั่งแม่น้อยจั่งซี้
อืม
แม่ของศิลปินก็ต้องตามใจเพิ่น
โอ้
ที่พ่ออชิตะเว้า
ขัดใจบ่ได้
ก็ต้องประมาณนั้น
เป็นคือกันเลยตินี่
แม่น แบบนี้เขาเอิ้นว่าแบบเหมือนกับกลับมาทวงบุญคุณจังซี้นะ
เอ้า ก็บ่ได้ดังใจเจ้าของ
ก็เลยว่าก็บ่ฮู้นะว่าเป็นไผ เพราะพ่ออชิตะลาวก็บ่ได้เว้า แต่ว่าลาวเว้าออกมาว่าแบบนี้ก็มี
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ก็ได้เหรอนั่นนะ แล้วบัดนี้จักเขา คือศิลปินนี่หาเวลานอนก็ยาก แล้วเจ้าเป็นหยัง เจ้าคือมาแบบ คือพิเศษกว่าบ้านกว่าเมืองเขาแท้จังซี้เนาะ ส่วนหลายเฮานี่มีแต่เกรงใจ แม่นบ่ สิโทรหานี่บ่กล้า เบิดหลายก็ไลน์ไป เพิ่นว่างยามใดให้เพิ่นตอบ
บ่มีดอกเฮาสิมีไลน์มีเบอร์อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาบ่เอาเลย
แบบนี้ แม่น แม่น
มีแต่กับแม่น้อยนั่นล่ะ
แม่น ส่วนหลายก็จะไลน์ไป ก็คือไลน์ไปแจ้งเพิ่นจังซี้ คือเพิ่นว่างเพิ่นสะดวกให้เพิ่นมาตอบ เพราะว่าย้านที่สุดคือโทรไปกำลังนอนอยู่
แม่น
แม่นบ่ เพราะฉะนั้นพ่ออชิตะเว้าแบบนี้ เว้าแล้วก็ โอ้ คนเฮานี่ มันมีซุอย่างอีหลีตั๊วนี่ ก็เลยว่า พี่น้องได้ฟังบ่ ได้ฟังคลิปนำพ่ออชิตะบ่ อันมือกล้องฟังจบบ่
ฟัง
จ้ะ
ฟังกะฟังจนจบนั่นล่ะ
เรามีความรู้สึก
ก็มีความรู้สึกว่าประมาณนี้ล่ะ ว่าเป็น <clears throat> แฟนคลับแบบ VIP หรือจะเป็น VVIP Super VIP จะเป็นแฟนคลับอหย่างก็ตามที่สามารถส่งตรงหรือว่าติดต่อตรงกับ
ศิลปิน
ศิลปินได้เลย แล้วตอนแรกๆก็จะซัพพอร์ต
ซัพพอร์ตทุกอย่าง
ใช่ ก็คือ
โน่นนั่นนี่ โอ้ย มีแต่ของแบรนด์เนม มีแต่ของดีๆ รวย
ก็ไม่ได้ถามนะว่าศิลปินอยากได้ไหม แต่ว่าเขาต้องการที่จะให้ จะซัพพอร์ต จะโอนมา
แต่จริงๆ จริงๆ ศิลปินเขาก็ใครให้อะไรเขาก็รับนั่นแหละ
ก็เป็นธรรมดา
ก็รับ แม่นบ่ แต่ฮอดมื้อหนึ่งที่ละบาตานี่ พอสนิทแล้ว พอสนิทสนมได้เบอร์ได้ไลน์ได้หยังแล้วบาตานี่ ต้องตามใจข่อยเด้ บาตานี่ แม่นบ่
คล้ายๆ คนโรคจิตนะสาวน้ำเงิน พอบ่ได้ดังใจนี่ ห่วย โวยวายเด้บัดตานี้ อยากได้คืนเด้บัดตานี้ อันนั้นอันนี้อยากทวงคืน อยากได้คืน เอ้า บัดตานี้
ก็เริ่มสร้างปัญหาขึ้น
สร้างปัญหาทีละบัดตานี้ สร้างปัญหา
เมื่อไม่ได้ดังใจ บุคคลเหล่านี้ก็เริ่มที่จะก่อปัญหาสร้างปัญหาขึ้น
แล้วพฤติการแบบเนี้ยสาวน้ำยืน ก็คือมันไม่ได้วิ่งเข้าหาแม่หน่อย ไม่ได้วิ่งเข้าหาพี่หมอนอิง นี่มันวิ่งตรงเข้าหาอุ๋งอิ๋งปุ๊บเนี่ย คันบ่พอใจเนี่ยไปโวยวายหรือไปน้อยไปอย่างกับอีหล่าเนี่ย ศิลปินจะมีสมาธิไหม
บ่แล้วเนาะ
จะมีเวลาซ้อม มีสมาธิซ้อมเพลงไหม
แม่น
จะเวลาขึ้นเวทีต้องวิตกกังวลอันนั้นอันนี้ไหม เนี่ยมันเป็นข้อเสียนี่ อย่าไปสร้างเงื่อนไขให้ลูกสาวแม่พี่น้อง
แม่น
ถ้ารัก มีกำลัง อยากให้อยากซัพพอร์ต
ก็
ไม่มีใครว่า แต่ว่าอย่าไปสร้างเงื่อนไข โอ้ ข้อยต้องเป็นระดับVIP Super VIP ข้อยเนี่ยต้องโทร ยามใดต้องรับข้อยยามนั้น ข้อยคอลยามใดต้องคุยกับข้อยยามนั้น พอบ่รับแหน่จักมื้อ หรืออีหล่านอนหลับอยู่จั่งซี้ ก็สิโทรไปปลุกบ่ สิไปสร้างเงื่อนไขปานนั้นอยู่บ่
ฮักอีหลีนะ อย่าสร้างเงื่อนไขเนาะ แม่น มีก็ให้ บ่มีก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็บ่ได้ว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่า ต่อให้บ่มี เข้าไปหาอีหล่า ไปถ่ายรูปนำ ไปหยัง อีหล่าก็ถ่ายนำ แม่น พี่น้องเอ้ย บ่จำเป็นดอกว่าต้องแบบมาแบบ VIP แบบหยัง แต่พวกนี้เนี่ยคือสร้างปัญหาอีหลีนะคะ
พวกนี้เปิดตัวจะยิ่งใหญ่อลังการ
ก็บ่ฮู้
แต่อยู่บ่โดนเด้
ก็บ่ฮู้ เบิ่งกันไปพี่น้อง ต้องเบิ่งกันยาวๆ คือพ่ออชิตะว่า อันฮ้ายอย่าฟ้าวตี ดีอย่าฟ้าวย้อง เพิ่นว่าให้เบิ่งกันไป ให้เบิ่งกันยาวๆ ใช้เวลา แม่น ระยะเวลา กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างนะ เอาแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีหยังจั่งใด พิมพ์มาพี่น้อง เว้าสู่กันฟังนะคะ ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ฝากเบิ่ง ฝากแชร์ไปเป็นแฮงใจเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องค่ะที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ